สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็มาทบทวนกันอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจำนวนนะคะ เรื่องตัวเลขนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเทคนิคนะคะ ในการจดจำตัวเลข จะจดจำยังไงให้จำได้เร็วและจำได้เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยคุณครูมีคำท่องจำสั้นๆนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กจำได้นะคะ พูดตามคุณครูค่ะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองหัวเป็ด เลขสามผีเสื้อ เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง อีกรอบนึงนะคะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองหัวเป็ด เลขสามผีเสื้อ เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง ค่ะ ทีนี้เราไปดูสัญลักษณ์กันเลยนะคะเอ่อ ไปทางไหนนะอ่ะ มาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่า เอ๊ะ เลขหนึ่งเสาธงยังไงนะ นักเรียนเห็นเสาธงใช่ไหมคะ นี่ไง เหมือนเลขหนึ่งไหมคะ เลขหนึ่งไปซ่อนอยู่ในเสาธงนะ ต่อไป เลขสอง เห็นไหมคะ เห็นเลขสองหัวเป็ดไหมคะ อ่า ต่อไปเลขสาม ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง เลขสามผีเสื้อ ไม่ชัดเนาะ ต่อไปเลขสี่เรือใบนะคะต่อไปเลขสุดท้ายเลขอะไรลูก เลขห้าท้องป่อง อ่ะ เลขหนึ่งเสาธง เลขสองหัวเป็ด เลข สามผีเสื้อ เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่องนะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอดูคลิป การท่องเลขหนึ่งเสาธง เลขสองหัวเป็ด เลขสามผีเสื้อ เลขสี่เรือใบ เลขห้าท้องป่อง นักเรียนทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ทุกคนทำได้เพราะทุกคนเก่งดีเยี่ยม วันนี้คุณครูตุ๊กขอลาไปก่อน อย่าลืมส่งงานคุณครูตุ๊กด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย